เอาครับผมเนาะ
ว่าหันมันก็เข้าศูนย์ห้าแม่นบ่
ไปตามต่อแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดได้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังครับผม
แต่ว่าเบิ่งจังหนึงอะเลขอะ เลข ตัวหนึงเลขสองมันคือเป็นคือเลขสี่นั่นล่ะเบิ่งจังหนึงอะล่ะ
อืม
แต่ว่าเข้าบนละละอยู่นี่จักสิคู่ได้
บนเนาะค่ะปู
แต่ว่าแปดน่ะมาบนวิ่ง บนแปดไปเลย
เอาไปฟังน้ำกันครับผมเนาะ
มันมีแปดห้าแปดสี่ ที่ผู้เล่นใครอยู่อย่างนี้แปดเจ็ดที่บ่เป็นหรอก ขันไปกับไปสามตัวเจ็ดแปดห้าเจ็ดห้าแปด
เอาไปฟังน้ำกันพี่น้องได้อสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ
โอ้ ฉายาปูเลยพี่น้องเด้อฉายาปู
ปูห้าเจ็ดแปดครับผมเนาะ
ย่านอยู่ ย่านโหลดสายย่าน
แอดมิน มาตามต่อในทางในโค้งสุดท้าย
มันดังอยู่หลายงวดแล้วนะ
เนาะเป็นจังใดงวดนี้ ฟันมาแล้วเนาะ
ออกหน้าออกหลังแล้วนั่งแต่แต่
เก้า เนาะพี่น้องฟันเก้าหลักสิบ
เลข สามตัวตรงละ
ล่างเนาะ ก็มี
ยั่งตัวนี้ละ
อ่า
อ๋อนี่ก็ปูเจ็ดห้าแปดก็มี เจ็ดห้าแปด
กลับให้พ่อม
เจ็ดแปดห้า
เดี๋ยวไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกันครับผม เนาะสำหรับโค้งสุดท้าย ปูที่ว่าจังไหน
หกห้าแปด
อืม
เปิดขันน้ำมันต์ไหนมาหายังเบิ่งดูปูขันน้ำมันต์กูน่ะจอจอไม่หรอปูไรโทรศัพท์ไหม้
หืม โอ
เอาต่อยังไงเลยปูว่า
ไอ้จอใหญ่เลยบัดนี้สิได้ชัดเจน
เออ นี่
ชัดเจนเลย
อ่าหมุนหวยไร
โอ
ออกแต่โทรศัพท์เนี่ยเบอร์ไหนกับเบอร์หรือข้างล่างไหนกันนี่น้อง
้ อันนี้ ได้อยู่เนาะปูเนาะ
แอดไลน์
อ่าได้
โอ้เอา เอฟซี
เปิดเปิดได้อยู่แต่
อ่า
ออกสามออกออกศูนย์ห้าแล้วก็ออกห้าสาม
อ่า
มานี่มันที่มีอยู่เก้าหกก็มี
ครับ
เก้าหนึ่งก็มี
อืม
มานี่เก้าสี่ก็มี
ครับ
แปดห้าก็มีแปดสี่ก็มีหนึ่งสี่ก็มีออกอยู่นี่ละ
<laughs> อืมโอ้อันนี้เป็นขันน้ำมนต์
จอจอใหญ่จอได้ไหมบางของ
อ่าขันน้ำมนต์จอใหญ่จะได้อ่ะ เบิ่งคักๆพี่น้องเนาะ
อ่า
เออ
จะได้เบิ่งคักๆเต็มตา
อะไรมันจอหน่อยเครื่องอะไรมันจอหน่อยนะปูเอา
อ่า
ฝันเห็นลอกเก้า
จอใหญ่
ฮะ
อุ้มเด็กน้อยไม่ยืนอยู่ท้ายรถ
ฝันอีกแล้ว
เออ ลอกเก้าทำกับบ่ปากไหม
โอ้อ่ะตา
มันพูดอะไรนี่
ตาต้นงวดกับฝันเห็นล้อเก่า
เออสองคืนแล้วนะ
อืม
อืม
สุดก้อนก็ว่าไปรับเสด็จลอกเก้า
ครับผม
มาในมือคืนนี่ช่วงตีสามเนี่ยผมยังขึ้นมา
อ่า
แม่นไผมายืนอยู่ท้ายรถนี่ยืนอยู่ท้ายนั่นอุ้มเด็กน้อย ถามกับบ่ปากหันหน้ามาเพิ่นหันหน้ามาอยู่แต่ว่าลอกเก้าแต่ว่าถามบ่ปาก
บ่ปาก
อืม
อุ้มเด็กหน่อยมา
คือมันที่ออกทะเบียนรถเก้าหนึ่งคือมันที่ออกเก้าที่กับเพียงแต่ว่าคาดคะเนไปซื่อๆในย่านย่านแต่แต่มันออกทะเบียนรถอีกเก้าหนึ่งอะไรเก้าหนึ่งเก้าสองนี่
<laughs> ครับผม โอ
มักจะอยากดังเด้
้
อ่า
อืมอืม
เก้าหนึ่งเก้าสองอ่ะ
อืม
โอ้พี่น้อง ฝันเห็นอีกแล้ว
แต่ว่าจะตัดเอฟซีจะตัดนะ
โอ้
<laughs> ห้ามตัด
อืมอย่าตัดปู
กันว่ามากกับกันดุนไว้ละ
อืมปูเนี่ยคือว่าอย่าตัด
มันมีเท่านั้น
อืม
เพิ่น อุ้มลูกมาอุ้มอุ้มเด็กน้อยมา
อุ้มเด็กน้อย ยืนอยู่
อืม
ท้ายบ่แม่นทั้งรถเดินยืนอยู่ติดทะเบียนรถกระบะเนี่ยนะรถคันนี้ล่ะยืนอยู่ทั้งท้าย
ครับผมครับผม
อืม
ไผนี่ว่าท่าน บ่ปาก
อืม บ่ปาก
ถามจะได้กับบ่ปาก
อ
แล้วหันหืน้ามาแล้วมันล้อเก่าผ่านห้วย
ม โอ้ตอนเพิ่นหันหน้ามาอยู่
อ๋อ
อ้าวเด็กน้อยก็น้ำหนึ่งบ่ปู่
ฮะ
เด็กน้อยก็สิบ่น้ำหนึ่งบ่มันจังได
ว่าอุ้มเด็กน้อยแต่ว่ามันก็ผู้หญิงผู้ชายเหมือนจะแต่ว่าเพิ่นอุ้มเด็กน้อย
ครับผม
อุ้มเด็กน้อยมา ถามบ่ปาก
อืม
แต่ว่าเป็นโรคเก่า
โอ้เห็นหน้าชัดเจนเลย
นั่นล่ะปู่ก็สลางใจอยู่ว่า เฮ้ยสิเป็นเลขทะเบียนรถบ่มันจะจังได
อืม
นั่นล่ะ
อืม
มันก็ตรงกันเลยตรงกันในมหาแห่ง
มันก็มีเท่านี้นี่มีหนึ่ง
ทะเบียนรถปู่ก็เนาะ
ขีดเส้นไว้ให้นะคือเป็นเลข นี่เด่นทุกตัวนี่
เด่นทุกตัว
สามหางนี่เด่นทุกตัวเลยล่ะ
อืม
ว่าห้ามตัดนะปู
คันสมมติว่าเก้าเก้าหกนี่อันเก้าหกมันดัง
ครับ
ค่ะ
เกิดว่ามันบ่ออกสองตัวดีนี่
อ่า
มันสิว่าง่ายหลังบ่อันเก้าหนึ่ง
เออ โอ้ย
เฮ้ยยักตัดเล่นเล่นก็เล่นนี่ล่ะ
อย่าถิ่มอย่าป่าได้พี่น้องเด้อมีสามหาง
คันบ่มาก ก็ขอให้กันทุนไว้ซะ
อ่า บ่มากะกัดแขวไว้ กัดแขวไว้
สามตัวนั่นตีออกจากขันน้ำมนต์ให้
อ่านี่สามตัวนี้
ฮะ
อืม
โอ
อ่าฮะ
เลขสาม้ตัว
โอ้วิเคราะห์ออกมาแล้วได้ขันน้ำมนต์
เออเอออันสิบสี่เนี่ยก็ ก็เว่าก็ว่าสิบสี่ขันบ่มักก็พากันกันไว้ซะ
โอ
มันเลขมันบ่ห้ลายหาง
ครับ
มันมีแค่นี้แปดห้าห้าแปดแปดสี่สี่แปดสิบสี่เท่านั้นคือสรุปให้โค้งสุดท้ายแล้วก็บ่เพิ่มแล้วก็บ่ตัดมีท่อเก่าสูตรเก่าพร้อม
ครับผม ครับผม
อืม
อืม
แต่ว่า ในใจก็มักแปดห้าห้าแปดนั่นล่ะบ่มักห้าแปดแปดห้า
ครับผม
แต่วันที่มาโตมากบ่
<laughs> อ่า อืม
แล้วก็ดื้อโตมากนะเว้ยมันก็บ่ว่าแล้วเนาะแต่ว่า
อืม
ย่านอันอยู่ดอก
อืม
<laughs>
แปดห้าห้าแปดนี่อันก็คัก
อืมหายากเลยเนาะปูเนาะ
เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าหก
มา
จักตัวไหนแต่สิอันฮอดเมืองก่อน
อ
เอือหูจักรถ
ม อืม หาบ่ได้รถเด้
เห็นแน่ๆล่ะตัวนี้ล่ะนี่มันอันนี่ระวังนี่
อืม
เก้าหก
อืม
เก้าหก
ครับ อืม
เก้ามันจะมาล่างเรียนเลยเก้าวิ่งเก้าวิ่งบนแปด
อืม
ว่างั้นนั่น เอฟ ซี มันดังมากเขาเบิ่งย้อนหลังเขาไปเบิ่งคลิปเนาะ
ครับผม
ให้วิ่งหากับสามคู่กันเลยวิ่งล่างมันมาน้ำกัด
อืม
โอ้
มันเบิ่งคลิปย้อนหลัง วิ่งห้ากับสาม มันมันมาน้ำกัน คืองวดห้าเจ็ดมันมาน้ำกัน
ครับผม
อันนี้คือกัน แต่ว่าในสามคู่เนี่ยแหละจักสี่คู่ไหนแต่ว่าวิ่งเก้าไปเลย
อืม น่าวิ่งเก้าไว้เลย
โอ้เก้า
อ่า เก้าตารางบนนั่นแปด
อืม อืม
สิบสี่มันเป็นเลขบ่มักดอกวะ
โอ้
<laughs>
ลืมไปเห็นลืมเห็น
ตัวตัวบ่มักแล้วมัน
อืม
ลืมเห็น
อ่า
สิมา
ลืมเห็นเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปาโอ้ย
อ่าตัวกันนะพี่น้องเด้อ อืม
ตัวมักมันตัวมักข้างๆมันบ่ค่อยออกเด้
ครับผม
อืม
มันอ่านมักห้าแปดมันบ่ออกมันออกห้าสาม
เออ <laughs> เออ
ตัวมักบ่มาเว้ยมาตัวบ่มัก
เอา อืมเอาแต่สุดสามตัวเด้อพี่น้อง ปูเพิ่นตัดออกมาให้เนาะ
จากขันน้ำมนต์
จากขันน้ำมนต์เพิ่นแปลออกมาให้เนาะ
อืม
ก็มักชุดไหนจัดชุดนั้นเนาะที่ถ้าแน่ก็ลงท้ายด้วยห้าแปดแปดห้าอ่าตัวเดียวกันหมด
มันมีสามตัวมันมีมันมีเลขสามตัวมีสามสูตรเพียงแต่ว่ากลับให้ซื่อๆ
ครับผม
อืม
อืม
ตีออกจากขันน้ำมนต์
อืม
เมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็เอามาให้ล่อเหรียญเหรียญนั่นสร้างสามหัว
ครับ ครับ
มาจากตลาดไทยกรุงเทพ
อื
วันหน้าจังสิเฮ็ดเพิ่นเอาเหรียญมาให้เฮ็ด
ม โอ้งวดหน้าจังสิเฮ็ดงวดนี้เฮ็ดมาแล้วขันน้ำมนต์
มาเมื่อวานเนี่ย
อืม
หกเจ็ดคน
ครับผม
อีกโน้มอีกทางใดว่าเพิ่นมาเพิ่นก็นำเพิ่นนำมาบ้านนี้นำขึ้นไปเทิงวัดป่าพุทธคามไปไปว่าเพิ่นอยู่วัดนี้ว่าซั่นมัน
ครับ อืม
มาก็มาทวงปั๊บรถนี่ทวงอันแนวนั่งกับอัน
เออ เออ
เออ
สีบ่คือกันสิว่าติ
เออเห็นแล้วเนี่ยทวงอันนี้คือแล้วแม่นแล้วว่าซั่นแต่ว่าเห็น
โอ้คัน คันเห็นพื้นอันนี้แม่นแล้ว
เห็นเห็นปูลงคลิปเห็นแต่ส่วนแอวว่าซั่น
เออเห็นแล้ว
อ่าก็บ่ให้ท้ายหนาให้ท้ายแต่ส่วนนี้
<laughs>
โอ้เพิ่นเลยเห็นแต่อันนี้
เออ
เออจำจำตัวนี้แหละครับพื้นนี่
เออ
อ๋
เออ
เออ
อ
เพิ่นมาเพิ่นก็ท่วงโลดแม่นแล้วล่ะปู่ห้าเจ็ดแปดตัวนั้น
เออ
โอ้มาถึงมองแล้ว
คัน
แล้วก็นำหาเนาะ
คัน คันนั่งอยู่หม้องใหม่สิบ่แม่นของปลอมเนาะคันนั่งอยู่มันเป็นของแท้เลยเนาะอืมอ้าวพี่น้องเนาะ
มาเพิ่นก็มาท่วงตัว
ครับผม
อืม
มาถือมองแล้วปู่ถือเจ้าดอกแม่นเจ้าดอกเนี่ยอยู่ในห้องเนาะ
เออ เออ
อ่าก็เปิดนี่บอกมาเห็นแต่รถปิกอัพสิกลับแล้ว
ครับผมโอ้
บ่เห็นคนน่ะนะ
โอ้บ่เห็นคน
โอ้
วันนั้นที่บ่มีผู้มาเนาะ
อ่า
มันก็เลยออกมานั่งนี่พระเจ้าเห็นก็เลยย่างออกมา
อ่า
มากระท่วงว่าแม่นแล้วแม่นดอกมามาแล้วมาถึงมองแล้วปู่ท่านปู่ห้าเจ็ดแปดท่าน
<laughs> เออ เออ
เห็นแต่ส่วนแอวนี่ว่ากับอันพื้นนี่
เออ
จำได้ว่ามันยังลงคลิป
เออเห็นพื้นเห็นหยังเป็นของแท้แล้วเจ้
เออเป็นสายบุญ
เอา เอาตามนั้นล่ะพี่น้อง
บ่เปลี่ยนตัวเลขดอก
ครับผม
มันก็ตัวเก่า
อืม
ตัดบ่ได้งวดนี้บ่ตัด
อืม อืม
แต่ว่ามากนั่นมากแปดห้าห้าแปด
เอาพี่ เออมากหลาย
ปูกับมากคือเก่า
อ่า
อืม เลขมันอาจจะมาเขียกับครู
ครับผม
สี่กู
อืม
ลิ้น
มันกับความบ่แน่นอนเนาะออกศูนย์เจ็ดเจ็ดอยู่หลักหน่วยงวดรุ่นมามาออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดยังอยู่หลักหน่วยอีกบัดนี้
อืม อืม
อันนี้คือกันออกศูนย์ห้าเกิดมามันออกแปดห้าอีกได้วันห้ามันอยู่หลักหน่วยอีก
อืม
ตามที่จริง ตามที่จริงตามสูตรมันเจ็ดไม่มาหน่วยใส่เท่านี้ออกหนึ่งเจ็ดมาอีกสองเทียเห็นบ่บัดนี้ออกศูนย์ห้าห้าไม่มาหน่วยมันสิมาอีกคือบ่มานะมันจะอยู่หลักใดน่ะนะ
ครับผม อื ม อืม
ก็เลย แบบว่าเอากลับไว้ดีกว่านะ
ครับ
เกิดว่าให้แปดห้าคนลางคนก็ เอฟ ซี เพิ่นก็คนซื้อเนาะคนลางคนก็ใส่แปดห้าตรงๆเลขออกห้าแปดจะบ่ไงหลัง
อ่า อ่า เอ๊ะ สิมาโทษปู่บ่ได้เด้เจ้
ก็เลยกลับไว้ให้
เออสิมาโทษปู่บ่ได้เด้เจ้ อ่า
มันบ่หลายหางดอกสามหางนั่นละ
อื มบ่เนี่ย
บนน่ะ
ครับ
หรือว่าสิมาตัวกันสิบสี่
อ่า เออตัวกันกับบ่เนี่ย
นี่สามตัวกัน ล่องไปตัวละห้าบาทที่บาท
อ่า อืม
มาสามตัวบนเนี่ยกัน
อ่า
สองตัวล่างแต่ว่ามั่นใจทั้งมั่นใจนั่นมั่นใจทั้งบนทั้งล่างได้งวดนี้
โอ้
ตีออกจากขันน้ำมนต์เลยล่ะ
ปู่ เอ่อปู่มั่นใจเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
อ่า คือจะมาหันกับมาทั้งบนทั้งล่างอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่า เอางวดนี้
บางหันมันก็มีขันน้ำมนต์ศูนย์หาเมืองเกิ่ง ออกมาออกศูนย์หาอีก
<laughs> เออเป็นจังไดบัดนี้เตี้ย อืม
บัดนี้มันก็ที่อยู่ในนี้
อ่า
อืม
ใน เอฟ ซี ตีเอา
อื
นี่
มใช่แล้ว
ตีเอา
อืม
เด็ดแปดให้แล้วนั่นบนแปด
อืม
อืม
จับใส่เลย มักตัวไหน
อ
<laughs> ดวงไปดวงมัน
ื ม
แปดมาเลยฉายาปูนะ
อืม อืม
ดวงดวงมันบ่คือกัน
จะมา
อืม
เรือว่ามันจะออกเจ็ดแปดห้าห้าเจ็ดแปดกับอยู่ในนี้ละ
อ่า มันเป็น
สามแปดห้าบ่แต่ว่าแปดสี่ก็มี
อ
อืม
แปดห้าก็มีแปดสามเก้าสี่
ื ม อืม คัน
มันมีเก้าหนึ่ง
คันเบิ่งจังซี่เป็นแปดเนาะ
เก้าแปดมีเก้าสี่มีแต่ว่าเลขมันมีเท่านี้เลขล่าง
คันเบิ่งจังซี่เป็น
อืม
แปดก็มันซัดน่ะนะเจ็ดก็ซัดห้าก็ซัด
แปด เป็นเจ็ด เป็นห้า
ค่ะ
อ่า คันแม่นนี่เป็นเก้า เป็นสี่ เป็นหก แต่ว่าสามจะอยู่ห่างหมู่ เนาะพี่น้องคันเบิ่งในจอเพิ่นเนาะ
คือมันจะไปสามหลักร้อยก็บ่จักกันนะ
บ่รู้ ครับผม
คือมันจะมาสามแปดห้าบ่ สามห้าแปดในนี่ละ อยู่ในนี่ละ
<laughs> เออ อืม
อยู่ขันน้ำมนต์เลยล่ะ
ครับผม เอาโค้งสุดท้ายก็ยัง
เอฟซีตีเอา
ยังบ่เปลี่ยนเลขเด้อพี่น้องเด้อยังคงเดิม
มันตีบ่คือกันดอกแต่ละคนดวงไม่ดวงมัน
ครับผม
อ่า
อืม อืม
แต่ปูปูมาคักอันนี้บ่ปูปูมาคักเลย
เออแปดมันตัวเด่นได้ขีดไว้แปดห้าแปดตัวเด่นเนี่ย
<laughs> อ่าเด่นตะตองวด
อืม
อ่า แต่ก็
เด่นแปดห้าห้าแปดแปดมาแท้ๆละบน
อืม เอา
ว่าหันก็ว่าห้าห้ามันจะไปบนไปล่างบ่ขึ้นว่ามาห้าบนห้าล่าง
อืม ครับผม
ห้าบนห้าล่าง
อืม เอาแต่ว่าความฝันปูกะมาก
อ่ะนิมิตมือขึ้นนี่เนาะปูเนาะ
ขึ้นกับฝันคือเก่า ฝันกับฝันคือเก่าฝันว่าล่อเก่ามายืนอุ้มอุ้มเล็กน้อยเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าบ่ปาก
บ่ปากหันหน้ามาเป็นล่อเก่าเพิ่นว่าเนาะ เห็นสองคืนแล้วพี่น้องความฝันเพิ่น
อ่า
เนาะหรือเก้าหนึ่งสิมายามอีกกับบ่จัก เนาะ
เอฟ ซี ถามมาปู่สามตัวเน้นตัวไหน
อ่าเน้นตัวไหนล่ะปูวงกลมอีกจะเป็นหยังล่ะปู
เออ
จักจะว่างไหนล่ะเล่นเท่ากันเลย
ทะเบียนทะเบียนรถปู เก้าหนึ่งสองเก้าสองหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เออ
โอ้
ทะเบียนรถปูเก้าสองหนึ่งออกดูขนาด
แม่น
ทั้งเก้าสองทั้งหนึ่งสองทั้งเก้าหนึ่ง
อ่า
ออกดูขนาดนะ
เก้าสองหนึ่งนะ
อ่าดูว่าสิมาสามตัวเลยกับบุลูเนาะ
อืม
อืม
ไปหมดเครื่องเนี่ย
บ่ถือเต็งก็ถือโต๊ดละสามตัวน่ะ
ครับผม อ่า
อืม
เอาตามนั้นพี่น้องได้ฝากไว้ฝากไว้ในทางปูห้าเจ็ดแปดครับผม